ที่สวนน้ำบ้านคลองแค ตำบลหลักสาม อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร นายศักดาเนติพัฒน์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร นายชูศักดิ์อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมกับสำนักงานพลังงานจังหวัดสมุทรสาคร ลงพื้นที่ประสานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านคลองแค เพื่อทำความเข้าใจหลักเกณฑ์ และรายละเอียดการกรอกใบสมัคร โครงการพลังงานเพื่อเศรษฐกิจฐานราก ให้กับสมาชิกวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านคลองแค สำหรับเข้าร่วมโครงการของสำนักงานพลังงานจังหวัดสมุทรสาคร โดยนายศักดาเนติพัฒน์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร กล่าวว่าจากมติที่ประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร เห็นชอบให้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาแนวทางการช่วยเหลือวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านคลองแค กรณีลดต้นทุนการผลิตค่าไฟฟ้าการเกษตร สภาเกษตรกรจังหวัดจึงได้มีหนังสือขอความอนุเคราะห์ไปยังสำนักงานพลังงานจังหวัดสมุทรสาคร ในการพิจารณาช่วยเหลือเกษตรกร จึงได้ลงพื้นที่ทำความเข้าใจหลักเกณฑ์ และรายละเอียดการกรอกใบสมัคร โครงการพลังงาน เพื่อเศรษฐกิจฐานรากให้ถูกต้อง สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร ส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนสำหรับกลุ่มเกษตรกร องค์กรเกษตรกร เกษตรกร เพื่อพัฒนาศักยภาพ สร้างโอกาสในการเข้าถึงพลังงานทดแทน ช่วยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกร ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากของชุมชน นำไปสู่การพึ่งพาตนเอง สร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนให้แก่เกษตรกร
นี้เรามาลงพื้นที่ตามมติที่ประชุมสภาเกษตรกรครั้งที่ผ่านมานะครับ ที่เราเอาโครงการเรื่องการช่วยเหลือพี่น้องเอ่อชุมชนบ้านคลองแคนะครับสวนน้ำนี้เพื่อให้เราส่งเรื่องไปที่พลังงานจังหวัด วันนี้เขาก็ได้มาดำเนินการที่จะมา เอ่อกรอกแบบสอบถามถึงความจำเป็นที่จะใช้ มอเตอร์นะครับที่จะวิทย์น้ำเข้าสวนลดต้นทุนการปลูกมะพร้าวน้ำหอม ซึ่งเกษตรกรนั้นก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนในเรื่องของพลังงานไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ในการทำ มอเตอร์วิทย์น้ำเข้าออกสวน แล้วก็วิทย์น้ำในท้องร่องเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย เป็นการลดต้นทุนการผลิต แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรเอง วันนี้เราได้ประสานงานพลังงานจังหวัดนะครับ ได้ลงพื้นที่มากรอกแบบสอบถามให้กับเกษตรกรในพื้นที่ เกษตรกรจะได้ลืมตาอ้าปากต่อไปในอนาคตครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางสภาเกษตรจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ได้ประสานงาน ให้กับทางพลังงานจังหวัด มาช่วยเหลือเกษตรกรกลุ่มของผมนะครับ ก็มีความ ถ้าได้ พลังงานจังหวัดมาช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนต่างๆ ก็จะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรแล้วก็กลุ่มของผมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางเกษตร สภาเกษตรนะครับ ประสานงาน ช่วย นำ พลังงานจังหวัด มาเก็บข้อมูลเพื่อที่จะ ทำให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนและกลุ่มของผมนะครับ